สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี พบกับลำดับ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยแปด คำคมขงเบ้ง จาก หนึ่งร้อยแปด คำคม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ได้ติดตามสาระดีๆกันนะครับ ลำดับที่ หนึ่งร้อยสาม ขุนพลผู้ใดมีญาณทัศนะ รู้ทันซึ่งเล่ห์กล มองเห็นสาเหตุแห่งเภทภัย สามารถสอดส่องจิตใจ พฤติการและเป็นที่ยอมรับของผู้ใต้บังคับบัญชา ขุนพลผู้นั้นย่อมมีพลานุภาพ เสมือนคนสิบคนรวมกัน ลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่ ขุนพลผู้ใดตื่นก่อน นอนหลังผู้ใต้บังคับบัญชา ทำงานอย่างแข็งขันรอบคอบ และสันทัดในการเจรจา ขุนพลเช่นนี้มีพลานุภาพ เหมือนคนร้อยคนรวมกัน ลำดับที่ หนึ่งร้อยห้า ขุนพลผู้ใดมีจิตใจซื่อตรง สุขุมคัมภีรภาพ องอาจกล้าหาญ และชำนาญการรบ ขุนพลเช่นนี้จะมีพลานุภาพ ประดุจดังคนพันคนรวมกัน ลำดับที่ หนึ่งร้อยหก ขุนพลผู้ใดมีลักษณะภายนอก สง่างาม น่าเกรงขาม ลักษณะภายในเปี่ยมล้นด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รู้ซึ้งถึงความเหนื่อยยากลำบากของผู้อื่น แล้วพยายามช่วยเหลือปลดเปลื้องความทุกข์ ขุนพลเช่นนี้มีพลานุภาพ เสมือนคนหมื่นคนรวมกัน ลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ขุนพลผู้ใด ยินดีใกล้ชิดปราชญ์ผู้สามารถ มีความระมัดระวัง รอบคอบทุกเวลา มีวาจาสัตย์ น้ำใจกว้างขวาง ยามเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค ก็หนักแน่น สุขุมมั่นคง ขุนพลเช่นนี้ ย่อมมีพลานุภาพ เปรียบดังคนเรือนแสนรวมกัน ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปด ขุนพลผู้ใด มีจิตใจเมตตากรุณา ลือเลื่อง มีสัจจะและศีลธรรม อันเป็นที่ยอมรับของเขตแคว้นข้างเคียง รู้ดาราศาสตร์ในเบื้องบน รู้คนในเบื้องกลาง รู้ภูมิศาสตร์เบื้องล่าง สร้างพลานุภาพขึ้นในสากลโลก ปฏิบัติต่อใต้หล้าเสมือนดังเคหสถานของตน ขุนพลเช่นนี้ เป็นยอดขุนพลแห่งจักรวาล ไร้ผู้ใดเทียมทาน เป็นขุนพลผู้สามารถครองแผ่นดิน สาระดีๆ สไตล์ครูธี ขอขอบคุณผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ หนึ่งร้อยแปด คำคมขงเบ้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ได้ติดตามสาระดีๆ มีประโยชน์ต่อไปครับ